โอเคเทอร์โบสัก 30 รอบอ่ะหมุนรอบทิ้งไปก่อนครับผม เนี่ยได้พริก2อัน โอ้ย พริกกระจุยครับผมเมื่อกี้เฮ้ย bet 15 บาท
โจรสล็อตไป
เอาละครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงในช่องโจรสล็อตนะครับผมไม่ได้มารีวิวประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับเกมสล็อตอื่นๆของค่าย PG นะครับผมแล้วก็ค่าย Evo Pay ด้วยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนะครับผมหลามแดงนะผมในเกม Hot Pot ของค่าย PG นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มีทุนอยู่ 14,000 นะครับผม 14,000 นะก็เกมนี้จุดเด่นคืออะไรครับผมก็คือการสะสมพริกข้างบนให้ครบนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็จะได้ เข้าสู่โหมดโบนัสนะครับผมโอเคเทอร์โบสัก 30 รอบอ่ะหมุนรอบทิ้งไปก่อนครับผม คร่าวๆคร่าวๆอะไรได้กินอะไรมื้อนี้ สุก3อันได้กินนะครับผมปกติสุกอันเดียวผมก็จิ้มแล้วนะ มันจะมีคำว่าฮอตตรงเนี้ยครับผมไหนไหน ไหนขึ้นมาก่อนเนี่ยฮอต มันร้อนนะครับผมฮอตเราก็จะได้พริกเพิ่มมาตรงนี้นะครับผม เนี่ยได้พริก2อัน โอ้ย พริกกระจุยครับผมเมื่อกี้ไม่ทันได้ตั้งตัว อยู่ดีๆพริกขึ้นมาเต็มเลยนะผม 1,200 แบบงงๆเฮ้ย bet 15 บาท bet 15 บาทคิดดูถ้า bet 100อ่ะ ไม่เป็นหมื่นเลยเหรอวะเมื่อกี้ แบบงงๆครับผมเมื่อกี้อยู่ดีๆก็ขึ้นมาครับ ไม่มีการสะสมอะไรทั้งสิ้นนะเมื่อกี้อยู่ดีๆแม่งเต็มหลอดอะพริกแม่งขึ้นมาถึงตรงเนี้ย แล้ว bet แค่15 บาทไง60แล้วมันทำไมเด้งไป120เลยวะ อ่ะ60ก็60 120ผมไม่ไหวครับสารภาพ จริงๆไหวเต็มที่ก็ประมาณ100ครับ110 120มันเกินตัวไปหน่อยฮะ มาครับ หมุนไปแล้ว5รอบไม่มีอะไร มา600สวยงาม จึบอีก60ขอพลิกแบบจัดๆแบบจ้านๆแบบเมื่อกี้ จะแจ่มมากเลย หรือว่ามันแตกไปแล้วมันจะไม่แตกมาให้ผมอีกวะ 1,200 เลยนะเมื่อกี้15 บาท พริก2เม็ด คือมันต้องได้4เม็ดนะ4เม็ด นะมันถึงจะได้รางวัลแล้วก็ขึ้นอีก2เม็ดแล้วก็ขึ้นอีก3เม็ดมันถึงจะได้แบบขอบทองนะครับผม จริงๆอยากจะสะสมพริกให้เต็มหลอดนะ เป้าหมายแล้วกันคลิปนี้ ถ้าคลิปไอ้พริกเต็มหลอดเมื่อไหร่ก็เลิกครับผม นี่ไงฮะเงินรางวัลสะสมของเราครับ ถ้าเราได้ พริก9เม็ดนะครับผม เราจะได้ 30,000 ซึ่งแม่งยากมาก คือแม่งสุ่มขึ้นมาไง ถ้า4เม็ดก็600ถ้า6เม็ดก็ 4,000 นะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่านะ 30,000 นะรางวัลสะสมตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ได้ก็ดีนะครับผมไม่ได้ก็แหกไปนะครับผม โอเคเรียบร้อย80รอบ จิ้มต่อครับ ตึก ตึก ต่อไปครับ เล่นสล็อตนะผมง่ายๆนะผมที่ ฟูลสล็อต777เลยนะ มีเหมือนกัน อันนี้อ้าวหมาผมพริก4เม็ด พริก4เม็ด คูณ4ครับผม600คูณ4 600คูณ4อ้าวไม่ใช่วะทำไมมันให้แค่600วะ ผมนึกว่า600มาคูณ4นะไม่ใช่ก็คือ600 600ก็คือ600ไปเลย แต่มันสะสมต่อนะครับผม ยิ่งคุณเสียเยอะยิ่งคุณยิ่งได้กลับมาเยอะหรือเปล่าเกมนี้ ลองดูครับผมคลิก มาแล้วพลิก4เม็ด ก็จะได้600ถูกไหม ตึม608 บาท เอาดิต่อไป อ๋อมันจะมาเริ่มใหม่นี่ไง เข้าใจครับ เริ่มใหม่พอได้ปุ๊บเริ่มใหม่แต่อันเนี้ย น่าจะยิงยาวๆมาเลย เพราะผมยังไม่ได้นะครับผม ลองดูครับผมเกมนี้มารีวิวกันให้ดูนะครับผมก่อนจะเล่นนะครับผมเล่นได้ที่ Full Slot 777เลยนะครับผม ลองเทียบกับ หนูอ่ะเกมหนูนะครับผม ไอ สล็อตหนูทองคำอ่ะ อันนั้นได้ทองทีนึงก็ 4,000 ถูกไหมแต่ว่า bet ทีละ120เอ้ย110 110อันนี้ bet ทีละ60ครับ มีโอกาสได้ 4,000 ก็กลางๆนะครับผม แต่หนูรู้สึกว่าจะเข้าบ่อยกว่านะ อ่ะต่อเนื่องกันเลยครับผม ซึม พริก4เม็ดครับเก็บมาอีก600ผมสำหรับผมไม่ได้ตื่นเต้นนะผม600ตรงนี้ ไม่ตื่นเต้นครับไม่ตื่นเต้น ถ้าพริก9เม็ดมานี่โอ้โห 30,000 ร้อนสุดๆหรือชื่อคนแต่งชื่อแม่งฮา ร้อนควันขโมง ร้อนไฟลุกร้อนสุดๆไม่มีวี่แววนะผม หรือว่าเราจะต้องเว้นไปนานๆเพราะถ้าเราเปลี่ยนเบ็ดเมื่อไหร่เนี่ย ยอดตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนะครับผม เงินที่มันสะสมมามันก็จะไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะขึ้นมาแค่เม็ด2เม็ด3เม็ดซึ่งมันไม่เป็นประโยชน์อะไรครับผมมันขึ้นให้เรามาดีใจเล่นๆเฉยๆครับ มันต้องขึ้นให้ครบ4เม็ดนะ ถ้า3เม็ดก็อย่าไปดีใจนะครับผมมันจะหลอกเรา เอ้ยเมื่อกี้540เลยเห็นไหม หยิบไป5ชิ้นอะ หมดรอบนี้แล้วจะหมุนอีก80รอบเท่านั้นนะครับผมพอแล้วนะครับผม ผมว่ามันเยอะเกินไปเกินกว่าที่ผมจะรับได้นะครับผม ใครเล่นเกมนี้แตกก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ผมไม่แตกนะครับผมตอนนี้นะตอนนี้ หมดครับ80รอบ80รอบสุดท้ายของเรานะผมสำหรับคลิปนี้ แตกไม่แตกไม่รู้นะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน6เม็ดมาหน่อย อ้าวมาแล้วผม4เม็ดจะตื่นเต้นทำไมนึกว่า6 <laughs> นึกว่า6ก็เลยตื่นเต้นไปหน่อยนะครับผม600ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม มันต้อง6เม็ดมาเว้ย อีก56รอบนะผมดูเหมือนผมจะเจ๊งนะครับผมคลิปนี้ ถึง6เม็ดมาเนี่ย ผมคืนทุนไหม คืนทุนนะครับผม แต่มัน ให้มันครบ50รอบเนี่ยมันก็น่าจะกินผม ไปอีกเยอะพอสมควรนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าได้6เม็ด ก็ได้แค่คืนทุนแต่ถ้า ได้9เม็ด เมื่อไหร่นะครับผมกำไรเน็ตๆนะครับ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราไปเตะบอลครับเรามีสูตรเตะบอลเทพเจ้าอยู่ครับผม สูตรย่อยิง สูตรย่อยิงนะครับผม ย่อยิงย่อยิงเดี๋ยวเราไปย่อยิงกันครับเดี๋ยวผมเติมเงินเข้าไปอีก สัก ให้มันเป็น 12,000นะครับผมอีกสัก 4,000 นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปย่อยิงกัน ใครไม่รู้ว่าคลิปย่อยิงเป็นยังไงนะก็กดติดตามได้ครับผมลองเข้าไปดูในช่องได้ครับ ผมว่าไม่น่าจะมีแววแตกแล้วครับผม ไม่น่าจะมีแววแตกแล้วเดี๋ยวผมไปย่อยิงครับ กับ เกมของ EVO Play นะเตะบอล Penalty Shootout นะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะน่าจะไม่มีอะไรแล้วปิดท้ายที่90 บาทนะครับผมเจ๋งนะครับผมสำหรับฮอตพอตของเรานะ เดี๋ยวเราไปย่อยิงกันเลยดีกว่าผมน่าจะอัดคลิปต่อไปเลยต่อเนื่องนะครับผมต่อเนื่องเพราะว่าอันนั้นมันแน่นอนอยู่แล้วครับผมสูตรของผมนี่มันเทพเจ้านะครับผม อ่ะก็สามารถเล่นเกมสล็อตนะครับผมได้ทั้ง Full Slot 777นะครับผมก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยครับผมอัดต่อเนื่องเลยไปแล้วสวัสดีครับ